ดาราหนุ่มชื่อดังลั่น ชีวิตยิ่งกว่าตกอับ มีหนี้และป่วย เล่นละครไม่ได้ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงชื่อดังแถวหน้าเมืองไทย อย่างเมฆ วินัย ไกรบุตร โดยเราจะเห็นเขานั้นโลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน มีผลงานโดดเด่นหลากหลายจำนวนมาก ด้วยความเก่งของเขาทำให้มีแฟนคลับทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่หลงรัก ติดตามผลงานของเขาทั้งประเทศแต่มาพักหลังมานี้เราจะไม่ได้เห็นผลงานของเขาเท่าไหร่ เนื่องจากมีอาการป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพอง เข้าออกโรงพยาบาลบ่อยครั้ง และตอนนี้ก็กำลังรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ซึ่งล่าสุดหนุ่มเมธได้เปิดใจถึงชีวิตตัวเองตอนนี้ ที่หลายคนมองว่าตกอับถึงขั้นขายบ้าน แต่จริงๆเป็นอีกหนึ่งอาชีพใหม่ และบ้านหลังที่ประกาศขายก็เป็นบ้านของพ่อบุญธรรม สำหรับใครที่มองว่าตกอับ เขาได้เปิดใจว่าถามว่าตกอับไหมก็แล้วแต่คนจะมอง ตอนนี้ก็ลำบาก ไม่สบาย ไม่มีงานในวงการบันเทิงเลย มีหนี้สองล้าน ชีวิตตอนนี้ก็ตกอยู่แล้วด้วย แถมยิ่งกว่าตกอับอีก แต่ก็ไม่เป็นไร ชีวิตมีขึ้นมีลง ใครจะว่าตกอับก็ยอมรับสภาพ ไม่แก้ข่าว ไม่แก้ตัวอะไรเลย แต่ถึงป่วยก็ต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัว รักษาตัว มีอาชีพทั้งขายอสังหาริมทรัพย์ออนไลน์ ขายของออนไลน์ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com